ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เช้าครับ หัวเฮียครับสีส้มครับ
ใส่น้ำ
งามๆครับจอด
โฆษณาแว่นหน่อยดิแว่นอะไร
ครับแว่นเลโทสเปกครับ
แว่นเลสเปกพี่ไม่ใช่แว่นเลโทสเปกพี่
แว่นเลสเปก
นี่
พูดผิดครับ
ฮะ ไหน เฮีย เฮียพีหนึ่งด้วย วิ่งไหม
ตัว โหการโคตรใหญ่
คัด
อ๋อ นี่นะหมายบ่อหน้าบ้านเขานะครับ <laughs> แกผ่านมากี้นี่แกเห็นตานั่นถือหนังกระติกถือหนังกระติกนะ
เมีย
นั่นเด็
มาเนี่ยมันจะ สะบัดทั้งคันนะที
ฮะ โอ้โหเฮียจนได้ ฮะ อะไร โหยัดแม่ เฮีย
ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
อะไรฮักไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวตรงไหน คันนะ ลอกหรืออะไร เองมาจับหาก่อนดิเนี่ย
สั่นเลยสั่นเลย
ทางมันลอกกันหมุนได้ไหม กัดอะไรวะอีเบี้ยวนะ ไอ้เหี้ยภูมิแม่งเหี้ยลอกหัวอีกแล้ว
ถ่ายวิดีโออยู่นะ
เฮ้ยเบี้ยว จับไปดิ
รอทั้งวัน
เหยื่อ
เปรี้ยวเกี๊ยวกะ
แหกปากดูหน่อยดิกลัวเขาไม่เชื่อไอ้เหี้ยแม่งชอบกลุ่มแม่งเป็น หมอยเป็นหมอยเป็นอะไรเลยขยุกขยุดเลยนะ นะชอบดี อัพ อีพอยแม่เว้ย
เออ นะครับ ไซโล จากเปรี้ยวครับ หมานหมาน
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับ
โอ้โหคลิปนี้ฝากถึงกระเต้ไหมครับ
<laughs> เกี่ยวแล้วเขา
โอ้โหเฮีย
รอทั้งวัน ทั้งวันได้ตัวนี้ก็โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
มันบางครับมันลากได้อยู่
เทพหนอน
บางฟินครับ พังเลย ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับ
โอเค
โคตรฟินครับ
ถ่ายไปเลย เออเรียบร้อย เอาละครับคิดสั้นครับ คนคิดสั้น
พี่ไป <laughs> อะไรวะ อะไรวะเขาเรียกอะไรวะกัดมัน
กันมัน
มีเสียงครับผม ใช้แทนหยดน้ำมีเสียงก็ได้นะครับหมายอย่างนี้นกลุกอย่างนี้ครับ เคาะหน่อยครับผม เบ้าเบ๋ไปเลยพี่โยง โอเคครับโคตรฟิน แต้มแรกของวัน โอเคครับ
งานครับยักษ์ฟินสีเขียวครับ จ่ายได้ดี ครับซื้อนานครับหลายสิบไม้เลยครับเนี่ยกว่าจะโดน ซื้อหน่อยครับ ไว้จะได้ครับ ยักษ์ฟินครับ สีเขียว นี่ครับ บ่ายๆครับผลงานครับยักษ์ฟินสีเขียวครับ จ่ายได้ดี ครับซื้อนานครับหลายสิบไม้นะครับเนี่ยกว่าจะโดน ซื้อหน่อยครับ ไว้จะได้ครับ ยักษ์ฟินครับ สีเขียว
ไปเลยครับ
เหี้ยใส่สวยเลย
ครับฉลามมีเสียงครับ แน่นๆเลยตัวนี้ ใช้สวยเลยครับ ครับฝากผลงานนะครับสายฟินเมืองย่าครับ โคตรฟินครับ
เป็นไงครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
สายขาดครับ
อันนี้ไง
นี่
ใช่รูอีกแล้ว
เปรี้ยวครับไซโล สีเขียวครับ เป่าเลยครับ สายฟินมังยะ มีตัวเดียวได้น้อยครับอีเปรี้ยว ก็ฟินครับ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะครับ คอก ใครมันก็ตกได้ครับแต่ไม่ตก ชีวิตใครใครก็รักครับตัวนี้ปล่อยครับ โคตรฟินครับ นี่ครับปลาช่อนวันนี้ครับ ข้างทาง จบทริปวันนี้ครับ ผลงานน้องภูมิ โปโยง original ฝากไว้นะครับติดตามผลงานพวกเราด้วยสายฟินเมืองย่า โอเคครับ ก็โอเคนะครับผมวันนี้จบทริปปลาช่อนข้างทาง อำเภอสูงเนินสีคิ้วนะครับ ผ่านไปเลยครับวันนี้มากับ โปโยงพระทองคำ พาลงข้างทางไปที่นึง <laughs> ง่วงเลย โอเคครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยครับผม สายฟินเมืองย่า
สวัสดีครับ
โคตรฟินครับ
ครับสวัสดีครับ